ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้ผมเปิดพระสามท่านนะครับก็ด้านบนนี้จะเป็น เอฟ ซี จากนครปฐมนะครับ นครปฐมองค์แรกเลยที่อยากให้ดูคือสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับ ถ้าติดตามกันแต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า น่าจะ มองไม่ออกนะครับน่าจะมองไม่ออกเพราะว่า ฟอร์มพระแบบนี้ อ่าเขาทำมาเนี่ยคือสามร้อย ห้าร้อยนะครับ สามร้อย ห้าร้อยคือราคาวัดใจนะถ้าถ้าคนดูเนื้อไม่เป็นนะครับก็จะเห็นลักษณะคือมีไข่ปลา อยู่ตรงฐานชั้นบนด้านขวา นี่นี่คือสัญลักษณ์ของอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับแล้วฟอร์มพระคือทำมาคล้ายๆฟอร์มเศียรโตนะครับ สิ่งที่ขาดไปเอาองค์องค์องค์นี้พยายามที่จะทำตำหนิ นะครับเว้า นะตรง ซุ้มด้านล่างนะครับด้านซ้ายนะพยายามทำตำหนินะ แต่ไม่ใช่นะครับดูเนื้อก็คือผิดเนื้อครับผิดเนื้อผิดทุกอย่างผิดตาตาก็ผิดนะครับ ตาก็ผิดนะ อันนี้คือถ้าเป็นพระแท้ เล่นหากันก็ แพงนะครับองค์หนึ่งก็หลายตังค์ นะครับ ทำให้ หน้าวัดใจนะ เอฟ ซี ก็เลยอยากวัดใจเออผมส่องให้ดูนะ ถ้าดูเนื้อไม่เป็นนะครับถ้าดูเนื้อไม่ออก เราก็ เฮ้ย พอส่องแล้วเฮ้ยก่อนเลยนะครับ มีมวลสารทุกอย่างนะครับ จุดดำจุดแดงเนื้อผิวหนึบเหมือนกันทุกอย่างแต่ เอาจริงๆแล้ว คนละเนื้อเลยนะครับ คนละเนื้อเลยนะ เนื้อหลอกกับเนื้อแท้นี่คนละเนื้อเลยนะครับไม่ใช่ ทำเนื้อแบบขึ้นมา ต้องบอกว่า ไม่ใกล้เคียงนะผมใช้คำว่าไม่ไม่ใกล้เคียงนะครับ มาห้าองค์นะครับ อองค์อื่นๆยัง เช่นกันครับไม่ใช่พระ ที่เล่นหานะครับไม่ใช่พระที่เล่นหานี่ผมส่งกลับนะครับ เอานี้ผมส่งกลับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี จาก ชลบุรีนะครับ อ่ะก็ทั้งสามท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งรูปมาก่อน ที่จะส่งพระมาด้วยซ้ำนะครับ แต่ในการที่ไปเช่าหาก็อย่างว่านะครับ บางแผงไม่ได้ให้ถ่ายรูปก่อนที่จะส่งนะครับ ทำให้ เอฟ ซี เนี่ย ก็อาจจะต้อง <laughs> บูชามานะครับวัดใจมา แล้วก็ ตัวผมไปไม่ได้นะครับก็ เอฟ ซี ก็จะเอากลับไปเป็นเนื้อองค์ครูต่อไปครับ เนื้อแบบนี้ ยังไม่ได้สะสมนะครับ เนื้อแบบนี้ไม่ลึกนะครับผิวไม่ลึกนะครับ อ่ะองค์นี้ถ้าไม่เคยเห็นเนื้อโกเดนะถ้าไม่เคยเห็นเนื้อโกเดก็อาจจะเข้าข้างคิดว่านี่แหละเนื้อโกเด อ่ะแต่จริงๆแล้วบอกเลยครับว่าเหลืองอมส้ม แบบนี้ วางได้วางเลยนะครับ หรือไม่ก็มีโอกาสถ่ายรูปส่งมาก็ส่งมาได้ครับ แบบนี้ตัวผมไปไม่ได้ นะครับ องค์เทียบเคียงเนื้อโกเดก็มีองค์เดียวครับตอนนี้นะเนื้อเนื้อโกเดนะครับ นะครับ ส่องนิดนึงครับพี่ เนี่ยครับ พอจะเห็นไหมครับพอจะเห็นอยู่เนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่าโอเค คือผมผมไม่ได้ให้ดูพิมพ์พระนะผมให้ดูเนื้อพระนะ <laughs> ผมให้ดูเนื้อข้างในนะครับ อ่าโอเคครับ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับส่งกลับแล้วก็อีกท่านหนึ่ง เอฟ ซี นครพนมนะครับ อ่านครพนมองค์นี้ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้เนื้อหลอกนะ ดูผิวเนื้อตรงนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อที่ เขาทำมา ไม่ใช่เนื้อสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ดูดีๆนะครับ ดูง่ายครับดูง่าย อ่าเจดีนะครับทำมาเป็นสไตล์เนื้อหนึบนะครับแต่จริงๆแล้ว ผิดเนื้อนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ผมส่องให้ดูนะนี่นะครับ นี่ดูดีๆนะครับ ส่องนี่บางคนดูเนื้อไม่เป็นนี่หลงนะ อ่าแต่ถ้าไปเทียบกับพระเนื้อที่เป็นแบบเนื้อแท้นี่ ต่างกันมากครับ กริ่งนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชอบนะครับ อ่ะองค์นี้ครับ ทรงพระประธานแต่องค์นี้ก็เนื้อผิดเนื้ออยู่ครับผิดเนื้ออยู่อันนี้ไปไม่ได้นะครับ หลวงพ่อเงินสององค์นะครับตัวผมก็ยังไปไม่ได้นะครับนี่ผมส่งกลับนะครับ เอาโอเคนะครับ